เขียนจดหมายลาออกซะ หรือถ้าเผื่อไม่ลาออก จะให้ไล่ออกใช่ไหม
ผมไม่ทำทั้งสองอย่างแหละครับ
งั้นแกก็เหลืออย่างเดียวเถอะ เขียนพินัยกรรมมา
ผมไม่ได้จะรีบตายนะครับอาผมจะเขียนพินัยกรรมไปทำไม
ชีวิตคนเรามันไม่แน่นะดูพ่อแกสิ พ่อแกนะแข็งแรงจะตายไปอยู่ดีๆก็ตายไปเฉยๆ
แล้วปราบล่ะครับ เป็นไงบ้าง ช่วยเขาออกมาได้หรือยัง
ลูกฉัน ฉันจัดการของฉันเอง เรื่องพวกนี้แกไม่ต้องมาแส
อาปิติครับ ในสถานการณ์ แบบนี้ ยอมรับสารภาพไปจะดีกว่านะครับ ยอมรับสารภาพซะอาจจะได้ลดหย่อนโทษให้เหลือแค่รอลงอาญา รีบๆทำให้มันจบๆไปดีไหมครับ
นี่แกคงเก็บความแค้นมาตลอด แกจะมาโทษฉันทั้งหมดมันไม่ได้หรอกพ่อแกก็ฆ่าตัวตายเอง
พ่อผมไม่ได้มีทางเลือก พ่อผมฆ่าตัวตายเพื่อให้ผมยังอยู่ตรงนี้ได้
ใช่ พ่อแกน่ะทำถูกแล้ว เขาทำให้ทุกคน ได้รับผลประโยชน์อย่างสูงสุด นี่คือวิถีทางของนักธุรกิจ
วิธีทางของนักธุรกิจ
ใช่
นักธุรกิจตัวจริงเขาต้องไม่สนเรื่องเพื่อนพ่อแม่พี่น้องต่างหากครับ แบบอานี่ไง
ก็เขาตายไม่ใช่เหรอ แกถึงได้มาเป็นหนึ่งในนำไทยอยู่จนทุกวันนี้ แต่มันน่าเสียดายนะ สิ่งที่พ่อแกเขาแลกมาด้วยชีวิตอะ แกรักษามันไว้ไม่ได้ เพราะอีกไม่นาน แกก็จะต้องถูกเฉดหัวออกจากนำไทย
ยังนะครับ ผมไม่ได้จะรีบไปไหนนะ อาพูดเองไม่ใช่เหรอ พ่อผมเขาอุตส่าห์ตายเพื่อให้ผมมาอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องรักษามันไว้ให้ดีที่สุดสิครับ
แกจะทำยังไง ซื้ออัยการ ตำรวจ ไอ้คนขับรถ ฉันไม่รู้นะว่าแกจะให้พวกเขาเท่าไหร่แต่ฉันรู้ว่าฉันเนี่ย ให้มากกว่านั้นเป็น10 เท่า แล้ว ไอ้พวกนั้นก็จะหันกลับมาเป็นพยานว่าแกเนี่ยคือผู้ร้ายตัวจริง แต่จูว่าอีกอย่างนะ ฉันได้ฮั้วกับสำนักงานทนายความชั้นหนึ่งของประเทศ เพื่อจะหาทาง เอาแกเข้าคุกให้ได้
ว้าว อาปิติสมเป็นคนยุคอนาล็อกดีนะครับ ยังคิดว่าทุกอย่างมันแก้ปัญหาได้ด้วยเงินเหรอ อาครับ มันยุคไหนแล้ว13 ปีที่แล้วเงินมันอาจจะใช้ได้ผลใช่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมมี <laughs> หลายอย่างเลยที่อาไม่มี
ไอ้เด็กเวร แกลืมไปแล้วหรือว่าฉันเลี้ยงดูแกมาจนถึงทุกวัน
มันรู้สึกยังไง เป็นไงล่ะ โดนคนที่อุตส่าห์เลี้ยงดูมาทรยศหักหลัง เป็นไงล่ะฮะ เป็นไงฮะพ่อผมก็รู้สึกแบบนี้แหละ มึงเคยเข้าใจบ้างไหม ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกใช่ไหมอาเคยพูดไว้ แบบที่พ่อผมเคยพูดเลยถ้าอาทำได้ทุกอย่างเพื่อลูก อยากช่วยชีวิตเขามาก ไปตายซะดีไหมครับ ไปตายซะ
หุบปาก
โกรธทำไม ผมแค่ใช้วิธีเดียวกับที่อาเคยใช้เลย
หยุดพูดได้แล้ว
โกรธอะไร ลองไปคิดดูนะครับ มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องก็ได้
GHOST ลวงลับจับตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.